พิษภัยจากบุหรี่ ลูกรัก เมื่อพูดถึงบุหรี่แล้ว ย่อมทราบกันดีอยู่ว่าเป็นสิ่งมีพิษ ในปัจจุบันผู้คนส่วนใหญ่เริ่มรังเกียจ ไม่ยอมให้ใครมาสูบบุหรี่กันตามใจชอบเหมือนเมื่อก่อน ถึงกับออกกฎระเบียบห้ามสูบบุหรี่ในที่บางแห่ง ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคนอื่น ข้อนี้ทำให้คนสูบบุหรี่เดือดร้อนพอสมควร คนที่ไม่สูบบุหรี่เห็นว่าคนสูบเป็นผู้ก่อพิษภัยให้แก่เขา แต่คนสูบเห็นว่าเป็นสิทธิส่วนตัวของเขา ดังนั้นจึงยังสมัครใจสูบกันอยู่ ทั้งที่รู้ถึงโทษและพิษภัยของมันดี ทั้งที่ทราบว่าบุหรี่เป็นตัวผลาญเงินทองแบบผ่อนส่ง ทำลายสุขภาพ และ จะทุกข์ทรมานก่อนตาย แต่ก็ทิ้งมันไม่ได้ เพราะติดมันเสียแล้ว ลูกเอง ก็อย่าให้บุหรี่มาทำลายลูกได้ หากยังไม่ติดก็อย่าริอ่านไปติดมันเข้า ถ้าติดอยู่แล้วก็พยายามเลิกให้ได้ การไม่ติดบุหรี่เลยนั้นทำให้มีอิสระเป็นตัวของตัวเอง และไม่เสียบุคลิกด้วย